สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะพาทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาบทที่ เจ็ด นะคะ ข้อ หนึ่ง เขียนวงกลมรอบข้อซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกนะคะ ข้อ หนึ่ง ช้างน้อยกินอะไรเป็นอาหารก่อนไปอาบน้ำ กินสับปะรดนะคะ คอควายค่ะ ข้อ สอง ลูกช้างและเด็กไปลำธารด้วยวิธีใด วิ่งแข่งกันไป กอไก่ค่ะ ข้อ สาม ภูผาทำความสะอาดให้เพื่อนช้างอย่างไร ถูที่ตัว ขอไข่นะคะ ข้อ สี่ ใบโบกใบบัวอาบน้ำให้ภูผาอย่างไร ใช้งวงพ่นน้ำใส่ภูผานะคะ ขอไข่ค่ะ ข้อ สอง เติมเลข หนึ่ง สอง สาม ในช่องว่างเรียงลำดับเหตุการณ์ แล้วฝึกอ่าน มาอ่านข้อความก่อนนะคะ ใบบัวพ่นน้ำใส่ตัว ใบบัวกินต้นสับปะรด ใบโบกใบบัววิ่งไปที่ลำธาร เหตุการณ์ที่หนึ่งคือใบบัวกินต้นสับปะรด เหตุการณ์ที่สองใบโบกใบบัววิ่งไปที่ลำธาร เหตุการณ์ที่สามใบบัวพ่นน้ำใส่ตัวค่ะ ข้อ สาม ดูภาพและเขียนคำใต้ภาพ ภาพแรก ถูหลัง ภาพที่สอง ถูหู ภาพที่สาม ถูงวง ภาพที่สี่ ถูขานะคะ ข้อ สี่ เลือกคำเติมในประโยคให้ถูกต้อง มาอ่านคำที่ให้มาก่อนนะคะ คำแรก คูเข่า สับปะรด ชะโงก ความสุข แข่ง ผ้า พ่น ข้อ หนึ่ง ใบโบก ใบบัว จุดจุด ลงแช่ตัว นำคูเข่ามาเติมลงนะคะ ข้อ สอง ลูกช้างใช้งวงจุดจุด น้ำ นำคำว่าพ่นมาเติมลงไปนะคะ ข้อ สาม ภูผาใช้จุดจุดถูหลังให้ใบโบก นำคำว่าผ้ามาเติมค่ะ ข้อสี่ ใบบัวกินจุดๆจนอิ่ม นำคำว่าสับปะรดมาเติมค่ะ ข้อห้า ภูผาจุดๆดูลูกช้างที่หน้าต่าง นำคำว่าชะโงกมาเติมค่ะ ข้อหก ช้างวิ่งจุดๆกันไปที่ลำธาร นำคำว่าแข่งมาเติมนะคะ ข้อเจ็ด ทั้งเด็กทั้งช้างต่างมีจุดๆนำความสุขมาเติมค่ะ ข้อห้า ขีดเส้นใต้คำที่ถูกต้องแล้วนำมาเติมในช่องว่างนะคะ ข้อหนึ่ง ดูคำที่ให้มาหน้าต่าง กับหน้าต่างนะคะ ขีดเส้นใต้คำที่ถูก ภูผาชะโงกดูที่หน้าต่างและนำมาเติมนะคะ ข้อสอง ใบโบกใบบัวกำลังกินต้นสับปะรดรดรอเรือนะคะ ไม่ใช่รถลอลิงค่ะ ขีดเส้นใต้แล้วนำมาเติมนะคะ ข้อสาม ทั้งเด็กทั้งช้างวิ่งแข่งกันไปที่ลำธาร ลำลอลิงนะคะ ขีดเส้นใต้แล้วนำมาเติมค่ะ ข้อสี่ เด็กหัวเราะ เราะรอเรือนะคะ ขีดเส้นใต้แล้วนำมาเติมค่ะ ข้อห้า ทั้งเด็ก ทั้งช้างต่างมีความสุขขอไข่นะคะ ขีดเส้นใต้และนำมาเติมค่ะ สุขขอไข่ค่ะ ข้อหก เขียนคำใต้ภาพ ภาพแรก ถูนะคะ ภาพที่สอง วิ่ง ภาพที่สาม พ่น ภาพที่สี่ หัวเราะ ภาพที่ห้า อาบน้ำค่ะ ข้อเจ็ด เรียงประโยคใหม่ให้ถูกต้อง ข้อหนึ่ง ไปป่าพ่อ เรียงประโยคใหม่ได้ว่า พ่อไปป่า ข้อสอง พี่เสื้อผ้ามี เรียงประโยคใหม่ได้ว่า พี่มีเสื้อผ้า ข้อสาม โถยาถือแม่ เรียงประโยคใหม่ได้ว่า แม่ถือโถยาค่ะ ข้อสี่ มาหาใบโบก ภูผา เรียงประโยคใหม่ได้ว่า ภูผามาหาใบโบก ข้อห้า เป็นช้างใบบัวตัวเมีย เรียงประโยคใหม่ได้ว่า ใบบัวเป็นช้างตัวเมียค่ะ ข้อแปด แต่งประโยคจากคำต่อไปนี้ คำที่ให้มาคือ วิ่ง แข่ง นะคะ นำคำเหล่านี้มาแต่งประโยค ฉันวิ่งแข่ง ไม่ต้องแต่งเหมือนคุณครูก็ได้นะคะ เด็กๆ แต่งตามความคิดจินตนาการที่เด็กๆต้องการค่ะ คำที่สอง สะอาดนะคะ ฉันทำความสะอาด เสียงดัง ยกตัวอย่างประโยคนะคะ น้องเสียงดัง สนุกสนาน ยกตัวอย่างประโยคคือน้องสนุกสนาน ความสุข แม่มีความสุข ข้อเก้า เลือกพยัญชนะเติมในช่องว่างให้เป็นคำที่มีความหมายนะคะ มาอ่านพยัญชนะก่อนค่ะ ปอปา ตอเต่า มอม้า ลอลิง ดอเด็ก ทอทหาร ผอผึ้ง หอหีบนะคะ นำพยัญชนะมาเติมลงในช่องว่างและให้มีความหมายนะคะ ปุ ปะ เติมปอปาลงไปค่ะ งู เติมดอเด็กลงไปนะคะ งูดุ มะไฟ เติมมอม้าลงไปนะคะ หึ หึ เติมหอหีบลงไปค่ะ ตอ ผุ เติมผอผึ้งลงไปนะคะ ผออุผุ กะทิ เติมทอทหารลงไปค่ะ ทออิทิ มะ ลิ เติมลอลิงลงไปนะคะ ลออิลิ ตึ ตึ เติมตอเต่าลงไปค่ะ ตออึตึ ข้อสิบ คิดคำใส่ในหัวใจตามสระที่กำหนดนะคะ ไม่จำเป็นต้องนำคำที่คุณครูคิดก็ได้นะคะ เอาตามความคิดของเด็กๆก็ได้ค่ะ สระอะ ปะ กะ สระอิ ปิ ทิ นะคะ สระอึ ทึ หึ สระอุ ทุ ผุ ข้อสิบเอ็ด เติมวรรณยุกต์ไม้เอก ไม้โท ไม้ตี ไม้จัตวา บนคำให้มีความหมายนะคะ พอ เอือนอเพื่อน ไม้เอก เพื่อน เติมไม้เอกลงไปค่ะ ชออางอช้าง ไม้โทช้าง เติมไม้โทลงไปค่ะ รอองอรอง ไม้โท ร้อง เติมไม้โทลงไปค่ะ ลอเอนอเลน ไม้เอก เล่น เติมไม้เอกลงไปค่ะ พออุนอพล ไม้เอก พ่น เติมไม้เอกลงไปค่ะ นออำนำไม้โท น้ำ เติมไม้โทลงไปค่ะ จออะจะไม้ตีจะ เติมไม้ตีลงไปค่ะ จออาจาไม้จัตวา จ๋า เติมไม้จัตวาลงไปนะคะ ก็จะเป็นคำที่มีความหมาย ข้อสิบสอง โยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้องจากหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำบทที่สี่ เรื่องฝนตกแดดออกค่ะ ฟ้าใสแดดจ้า โยงไปหาพระอาทิตย์นะคะ ต้นไม้ที่ใจกว้างกับนก โยงไปหาต้นมะพร้าวค่ะ บินจรผายผัน ภาพแรกนะคะ ภาพนกกำลังบินค่ะ ข้อสิบสาม โยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้องนะคะ เสียงช้างร้อง ช้างร้อง ฉึกฉัก หรือเสียงช้างร้อง แอ๊กแอ๊กนะคะ มีคำให้เลือก เราก็โยงไปหาเส้นแอ๊กแอ๊กนะคะ เสียงช้างร้องแอ๊กแอ๊กโยงลงมาหาแอ๊กแอ๊กค่ะ รถ เสียงรถไฟแล่นฉึกฉักโยงขึ้นไปข้างบนนะคะ เสียงไก่ขันเอกอีเอกเอกโยงมาหาเอกอีเอกเอกค่ะ เสียงกบร้องอบอบโยงลงมาข้างล่างค่ะ เสียงฟ้าร้องคืนคลืนโยงขึ้นไปค่ะ ข้อ สิบสี่ คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ฝนตกแดดออก นกกระจอกแปลกใจ เห็นช้างตัวใหญ่ เดินโซเซมา อย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ